ปลาแรดครับปลาแรด ปลาแรดตัวใหญ่ โอ้โดนครับโดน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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับเพื่อนๆ แต้มแรกแต้มแรก ไม้ตั้งลง ไม้ตั้งลง ได้ครับ
ถึงว่าขึ้นเปลือก
ตกเดิน
นี่บางให้ป่ามาลูกใบควันนี่ ลูกใบควัน
นัวแม่นตัวจะได้
มัน เอาอยากเดี๋ยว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 มึงทิ้งไงมามึงลงไปมึงลงไป
เดี๋ยว เดี๋ยว ลงมานัวนะ
เออมึงลงไป
<laughs> ปลาแรดนะครับเพื่อนๆ สักโลว่าว่าได้ นะ
ตามเนี่ยจะเห็นปีวะ
<laughs>
โอ้โหดังวะ ดังป๊อกดังป๊อก โอ้ไง เอาเลย บนต้นไม้มาเลย วัดวัดเกียรติครับ
จะได้
ดังป๊อก
เดี๋ยวนะ
ดังถึงโนถึงน้ำโน
เดี๋ยวบังปล่อยก่อน
เอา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 เลย
เดี๋ยวบังป้าไปตั้งหลกดอกวะ ปัดเจียกตึงเดี๋ยวบังปัดเจียกไปก็ได้
โอเคโอเคโอเค ดังป๊อก
<laughs> ดังป๊อกเลย
มัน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 ฟังออกไงฟังออกไง
ได้ยินดังเนื้อนะ
ได้ยินเสียงน้ำนะครับดังป๊อก คือดังมันอ่ะโต้
ตก
โต้
เก๊กอะ
วัดเลยนะ
ก็ได้ก็ได้ แอนตุ้ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นนั่นนั่นทุกทุก เฮ้ยนอนอยู่ปือวะ
มันมันรองอยู่
อ๋อ
เอาเลย กับผมขอบคุณครับ
ดังป๊อก โอ้มันลงนะ
รองพอดีเลยเห็น <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ ดัดคลองอู่ตะเภา นี่ก็กิโลอัพนะครับ ใส่โอเค โอ้ยเล่นซะหอบเลย ต้องลงมาเอานะครับ เช้าเช้านะครับแต้มแรก แต้มแรกก็จัดของใหญ่แล้วนะครับ โอเคเลย หวานเจี๊ยบแต่เช้าเลยครับเพื่อนๆ โอ้ นี่นะครับ แรดคลองอู มีนอแล้วนะฮะ ไม่รู้ตัวเมียตัวผู้นะครับมองไม่มองไม่รู้ ครับ จ่ายได้เยอะฟัง
ต้องรู้ได้
ต้องเราได้เหรอ
มันรู้ว่าว่าโอ้ย โอ้เปื่อน มันมันมันไม่ยึกยักเหรอเอา
ไม้มันติดเอียงเรา สวนมาเลย
โอ้ พี่
<laughs> อ้วนนะ
ชวน โอ้
โอเคนะครับ ไปลุ้นแต้มสองกัน
ยิงโซ่
โอเคนะครับ ปลาที่ได้มาก็ หนึ่งกิโลเก้าขีดนะครับมีคนขอแบ่งไปแล้วนะครับจะต่างกับทำการชั่งให้เขาก่อน โอเคนะครับเพื่อนๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ พามาหมายที่สองนะครับผมลืมพากล้องขึ้นไปนั่งข้างบนนะครับตั้งไว้ที่มอเตอร์ไซค์ โอ้โห ปลานิลเข้ามานะครับตัวใหญ่ นี่นะครับ เริ่มต้นอีกแล้วครับ ตอนที่สอง หลังจากยิงปลาแรดไปได้นะครับขายไปแล้ว ก็ มาที่หนองบัวนะครับ ไม่คิดว่าจะเจอนะครับวันนี้เจออีกแล้วนะครับปลานิล โอเคเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เริ่มต้นอีกแล้วครับ โอเคนะครับเพื่อนๆต้องขอไฟด้วยนะครับ ไม่ได้ถ่ายช็อตตอนยิงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ลืมเอากล้องขึ้นไปนะ อันนี้ก็ลงมาพร้อมปลานะครับก็เดี๋ยวจะเอากล้องขึ้นไปอีกทีนึงนะครับ รอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันเลยนะครับรอสักครู่ครับ อยู่ไกลนะครับปลานิลเพื่อน อยู่ไกล อยู่ไกลนะครับ โดนไหม โดนครับโดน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  โดนนะครับโดนนะครับ โดนนะครับโดนนะครับ อยู่ไกลก็โดนนะครับเพื่อนๆโอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้วครับ ตัวใหญ่อีกแล้วครับ มานี่แล้วมานี่แล้ว โอ้โหดึงใหญ่นะครับตัวนี้โอ้โห ตัวใหญ่นะครับอยู่ไกล โอ้โห โอ้โหตัวที่สามนะครับ โอ้โหโอ้โหดึงใหญ่เลย โอ้โหโอ้โหเข้าไหนนี่ทำไมดึงกระชากจัง โอ้โห มาเริ่มเทิมอีกแล้วครับ โอ้โห ไกลก็ไม่มีปัญหานะครับ เริ่มเทิม นี่นะครับ สวยงามครับสวยงาม แป๊บเดียวนะครับสองแต้ม โอ้โห คุ้มค่านะครับวันนี้ ทั้งแรดใหญ่นิลใหญ่นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหเข้า จุดดีนะครับ อันนี้ไม่หลุดนะครับโอ้โหตัวนี้เริ่มเทิมนะครับเพื่อนๆโอ้โห นี่นะครับ อือหือ มาเริ่มเติม โอ้โหดูมือผมนะครับ ใส่ก็โอ้โหอ้วนฉุเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เช้านี้นะครับ ตัวที่สาม ใหญ่มากครับตัวนี้ โอเคนะครับ นี่หมานนะครับวันนี้หมาน โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแป๊บหนึ่งครับ มาลุ้นตัวที่สี่ต่อเลยนะครับเพื่อนๆ เช้านี้นะครับหมานนะครับเช้านี้ ก็กะว่าจะ พ้นแล้วนะฮะ ลองขึ้นมานั่งสักแป๊บหนึ่ง ก็มีปลานิลตัวใหญ่ว่ายเข้ามานะครับพอสับไปก็ได้มา แล้วก็พอปลาเก็บ ปลาเสร็จก็ ขึ้นมาใหม่นะครับก็เห็นตัวใหญ่ลอยอยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ไกลด้วย คิดว่ามันคงไม่เข้ามาแล้วนะครับ ซัดเลยได้อีกนะครับโอ้โห บานสุดๆนะครับเช้านี้ นิลใหญ่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ทำข้าวต้มเมนูปลานิลนะฮะ พอดีแม่บ้านสั่งไว้นะครับหาปลานิล มาทำข้าวต้มนะครับ เลือกไซส์ใหญ่ๆก็ได้ดังใจนะครับ หลายตัวเพื่อน หลายตัวหลายตัว กินไปแล้วนะครับ โดนไหม น่าจะโดนนะโดนครับโดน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  โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโอ้โห ยอดเลยครับโอ้โหโหดึงแรงครับโอ้โหเพื่อนๆเห็นนะ โอ้โหตอนนี้สี่แล้วนะครับโอ้โหนี่หวานสุดๆนะครับเพื่อนๆ สุดๆนะครับวันนี้ อือหือหวานเจี๊ยบ อือหือใช้สวยอีกแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหสุดยอดเลยครับวันนี้ ครับ ตัวนี้สีสวยนะครับ โอ้โหเห็นปลาช่อนใหญ่นะครับเมื่อกี้ โอเคนะครับ อยากลงไปเก็บปลานะฮะ เอ้ย เอ้ยหมานครับเจ้านี้หมานหมาน หมานสุดๆนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับตัวนี้ หางแดงนะครับ อืม ชุดนี้ เกินสามกิโลแน่นอนนะครับเพื่อนๆ อืม นี่นะครับเพื่อนๆตัวที่สี่ <laughs> โอเคเลยนะครับสวยงาม ขออนุญาตเก็บปลานะครับ โอเคนะครับ เอ้ย มาลุ้นตัวที่ห้ากันต่อ โอ้วันนี้ปลาเข้าดีนะครับจุดนี้ ที่ห้านะครับตัวที่ห้า จะมีตัวไหม จัดไปสามแต้มแล้วนะครับตรงนี้ โอเค มาลุ้นกันต่อเลยครับเพื่อนๆ ปลาอะไร หันมาไม่ทันนะ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่ง ยิงไปแล้วนะครับ โดนครับโดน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 อีกแล้วครับโอ้โห ตัวที่ห้ามาแล้วครับตัวที่ห้ามาแล้ว ที่ห้ามาแล้วนะครับโอ้โห เข้าดีนะครับวันนี้ ตัวที่ห้าไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ใช้ได้ มาแล้วครับ มาแล้ว ตัวที่ห้านะครับโอ้โหวันนี้โคตรหมานเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามอีกแล้วครับ ไม่ใหญ่ก็ใช้ได้นะครับ โอ้โห ตัวนี้น่ารักนะครับ ใครกำลังน่ารัก โอเค เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเก็บปลาแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ โอ้โหหันแล้วครับวันนี้ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ปลานิลคลองนะครับปลานิลสระ โอเคนะครับเพื่อนๆ เหมือนฝนจะมานะฮะ ขออนุญาตเก็บปลาเลยนะฮะ ไปครับเพื่อนๆ กลับกันดีกว่านะครับฝนกำลังจะมาแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆ ได้ปลามาแล้วเราก็ชั่งน้ำหนักดูนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้
เขาคิดมาได้ มันจะต้องโหลดดิ
โลเจ็ดขีด
อันนี้
โลเจ็ดขีด
เอาตัวเดียวก็
ร้อยเจ็ดสิบอร่อยอาทิตย์พอ
โอเค
โอเคนะ
ตัวเดียวก็มันก็เลยก่อนเดี๋ยวก็
อืมลดให้
ก่อนที่ดีบาทเดี๋ยวก็อะไรกันนะ บอก
<laughs>
บอกเสร็จแล้ว นี่ก็มา
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวไว้เลย ว่าเจ้าได้ปลาแม่นตัวกัน ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปได้หมดตัว
ละเอียด เอาไปให้เมตร
เดี๋ยวนะ
เอา
เต็ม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 
แต้ม
เออก็เลยเต็มเต็มเออ
เออ ต้องโลพอดีต้องโลวะ
เออ
เอาละ
เออ
โอเคครับ ได้ได้
ปอดเปลืองนะ
อืม
ปอดเปลืองพัดพัดก็ได้
โอเคขอบคุณครับ
อืม
<laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆ
จ้ะ
<laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆหลังกลับมาจากยิงปลาแล้วก็จะนำปลามาชั่งน้ำหนัก ให้เพื่อนได้รับชมนะครับ อันนี้เป็นปลาที่เหลือนะฮะ ก็เมื่อกี้ก็ขายไป หนึ่งตัวนะครับหนึ่งโลเจ็ดขีดแล้วก็ แถมไปให้พี่เขาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือกลับบ้านสองตัว จะทำการชั่งเลยนะฮะ กิโลสองขีดนะครับตัวนี้ ตัว แปดขีดนะครับ ขายไปแล้วพี่ ขายไปแล้วเหลือสองตัวเท่ากับข้าว รวมเลยนะฮะ สองกิโลพอดีนะครับสองตัว โอเคนะครับเพื่อนๆก็ช่วงเช้าก็หมานๆนะครับ เดี๋ยวอาจมีเวลาก็จะช่วงบ่ายอาจจะไปดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ด้วยนะครับยอดคนละเกิดสวัสดีครับ